DTP พรีเซนต์
บอลโหมดอ่ะ
อันนี้มันบอล อะไรวะอันนี้มันฟุตบอล อันนี้มันหมวดตัวเล็ก
กูเอาทุกโหมดแล้วแหละเอาเดี๋ยวกูจะไล่เลย
หมวดตัวเล็กมันก็คล้ายๆกันอ่ะ
นี่เลย
แค่มันตัวเล็กเฉยๆ
อันนี้ต้นไม้
อันนี้มันดันเจียนเลยป่ะ
อ่ะ อันนี้เอา
อันนี้มันแรนดอมอันนี้มันสุ่มโหมด
ใช่ไหม แรนดอมไม่ใช่
โหมดอะไรเนี่ย
ไอเบียร์ให้เบียร์เป็นหัวห้องดิ
อันนี้เป๊ะเป๊ะอันนี้เป๊ะชัวร์ 1,000,000%
เออนั่นแหละมา
เมาเป็นชาติเลยไอ้เล่นทั้งหลายครั้งเลยอ่ะยังจะไม่รู้
ไอ้นั้นมันยศเหนือกว่าไอเบียร์วะ
ทำมาวิ่ง
นิดหน่อยกูเล่นมานิดหน่อย
แหมนิดหน่อย
แค่หยดขีดหนึ่งแค่ขีดหนึ่งสามหยดขีดหนึ่งสองขีดไอเบียขีดหนึ่ง
อ๋อ
กูจะสามมันก็สองไงก็แค่ช้ากัน
มา
sniper
ไม่โดนลุมเลย
sniper ของอัน
มา
มา
น้องอยู่
โอ้ยไอเบียร์ใครโดนลุมมาอ่ะเปื่อยเลยไอเบียร์โดนลุมใช่ไหม
อืม
ไอเบียร์โดนลุมไงปั๊บล้อมเลยปั๊บเราจะเป็นโจร
เอากูล่วงแล้วกูเสียเปรียบแล้วไอ้น็อตมึงไม่ต้องห่วง ใครลุมใครเนี่ย
อันนี้ก็แล้วแต่เลยล่ะ ยิงกูหลบแบบดิจิตอลเลย
เฮ้ยกูโดดไม่ขึ้นอ่ะ
เหี้ยกูตกอะไร
เฮ้ยเป็นไรวะ
หายแล้วเพื่อนลาก่อน
ตก มึงโดนอาปาราปาเช่เข้าไปเลยโดนอาปาเช่เข้าไป
เฮ้ยปุ่มกูเป็นไรวะ อ๋อกูเสือกไปกดไอ้นี่
อ๋อชื่อพิมพ์ชื่อ
เซ็งเลย ดู
เดี๋ยวอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> กูเสือกไปกด
ได้เลย
enter ดูลูก <laughs> กูตายแล้ว
อะไรมึง
มึงสู้กันสองคนนะ
แถมให้เลยยิงมัน โอ้
ยิงใคร
ตัวเอง
ยิงมัน ยิงมันปืนใหญ่
ยิงมัน
<laughs> ดูทำท่า เฮ้ยตัวอะไรพวกมึงอะ <laughs> กูตาย RPG ยัดหน้าดิเบียร์
โอ้เจ้าก็ เอาจริงมันแค่ตะกิดกูผิวกูอย่างนี้ปาระเบิดกูไม่รู้เลยกูไม่รู้เลยอยู่ตรงนี้ดิกูเดินออกมาเลย จ้า
<laughs> สไน
รู้ทันรู้ทัน เป็นสนายคนสนาย ปุ้งไปกันไหนกูไปช่วย
เนี่ยเลือดไม่ลดหรอกมึงยิงมาเหอะ
ฮะ
ไปกันไหนกูช่วยมึงอยู่ไหนกูไปช่วย มึงอย่ามาหากูก่อนไปเหยียบกูล่วงกูจะหายกูตายไหมแหละ
กูล่วงมาแล้ว กูไม่เกิดแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วปัญหาเกิดแล้ว
ลาก่อนเพื่อน
กูจะไม่ตายกูต้องไม่ตายไม่ตายเลย
ไอ้น็อตตายแล้วน่ะล่วงคลองตายแล้ว
เบียร์ระเบิดตัวเองเฉยเลย ยิง ไล่ยิงเลย
มึงรีบฆ่ากันไปใครยอมก็ยอมไปชิบหาย แค่นั้นแหละ
ไอ้จุกไปก่อนมึง ไม่ยอมตายเลยไม่ยอมตายเลยไม่ยอม
เอาปืนไปยิง
อะไร
ตายเลย
จะเล่นเป็นสนามบีบีกันเลย ไอ้น็อตจะหนีไหมมึงก็ยอมฆ่าไป
ไม่เอาไม่ยอมเลยจะไล่ไม่ทันเลย
โอ้โห ศักดิ์ศรีเยอะเนาะ
ตัดสินกูเยอะ
เอาบีจียัดหน้าดิเบียร์
พกมาเต็มกระเป๋า
โอ้ยระเบิด
ไล่ไม่ทันเลยเว้ยมึงพกของหนักมาเยอะกูรู้
ฟิว
เฮ้ยหลบดิจิตอลเว้ยหลบดิจิตอลถึงหลบแบบนี้เลยหลบแบบเหมือนดิจิตอลเลย
เขียนหน้าเขียนหน้า ไอ้น็อตมึงเหลือแค่หมัดกับบ็อกเซอร์ตัวหนึ่งเดียว
ตุ้ม เออ
โดนนะ
มาเดี๋ยวกูว่าใหม่ไปเมื่อกี้กูพลาด
คนนั้นปืนนะ
เดี๋ยวนั้นก็เปลี่ยนด่านแล้ว
ใครมัน เล่นสกอร์110ขึ้นไป
อ๋อไอ้อะไรเงินล้านน่ะเหรอ ใช่เหรอ ไว้เหรอ
หนึ่งไว้มันเกี่ยวอะไรกันเงินล้าน
ไม่ได้ไอ้นั่นเหรอที่มันกดแล้วให้ผ่านนี่ไง เนี่ยใช่คะแนนนะมั่วไม่ใช่เดอะไวท์
อะไรวะ
ไอ้มันไอ้พิธีกรเมื่อไรที่มันได้เงิน10 ล้านนะแม่มั่วแล้ว 10 ล้านนู่น
มันไม่
นี่มาร้องเพลงอังกฤษอ่ะ
กูงงเลยครับมึงคุยเรื่องอะไรกันครับ
เอาเปล่าคุยแม่กูมันเป็นช่องสามมันเป็นช่องเพลงที่แบบใครชนะได้เงิน10
อะไรมึงครับ
ล้านไอ้เบียด เด็ดแล้วมึงเด็ดเว้ยมันขึ้นเว้ย
เอา เซน
มันขึ้น
เอาโอ้ยอย่าล่วง
เยอะ
นั่นแหละไอ้นี่เงิน10 ล้านแหละ The Winner อ่ะ
อืม
เอ้ยอ่ะ
โยนโยนโยน
ใช่ The Winner ที่มันได้เงิน 10 ล้านชนะเลยอ่ะ
โอ้เลือดกูเหลือแค่นี้เลย
เอาได้ละพี่ตายอ่ะ ไอ้มันได้10 ล้านอ่ะ
เฮ้ย this is Sparta
ปักล้อมมันปักล้อมกล้อง บุกมัน
this is
ลุมมันเลย
คนสไน
มึงจะไปไหน
ไอ้น็อตวิ่ง
จับมันมาจับมันมาจับมันมาจับมัน
ตะข่ายมาโอ้ มองเห็นตะข่ายมันด้วยเนาะ
เอา
ไปไหนล้อมันปักล้อปักนั่นแหละ
มองเห็นตะข่ายแล้วยังก็ตีกูเข้าจังเลย
โอ้โหคำพูด
นี่ปักปักจัดการปักตีไงก็ไม่ล้มเอาดิ
ไอ้หยิบหน้า
ตีเข้าไปตีเข้าไป ตีเข้าไปลุมเข้าไปลุมเข้าไป
ตีมา
คอมโบครับคอมโบคอมโบ
ตีมาตีมา
ตีได้ตีได้
คอมโบคอมโบ ล่วงนี่ล่วงล่วงนี่ล่วง
ลุมเข้าไปลุมเข้าไป
ตีมาตีมา
กูงัดงัดกูงัดขึ้นเอางัดไม่ขึ้น
มันลุม
เต็ม
อีก
รู้สึกที่หายเลยเข่าต่อย
แล้ว
มามามา
มันเข้า
มาโอ้ย
กูเจอปักปักข้ามันโอ้เลือดเหลือแค่นี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยถอยก่อน
แล้วเข้าได้แล้ว
สู้มันเลย โอ้ยถอยกันเร็วปักล้อมก็ปักเอามัน
ไอ้ดอนมานี่เร็ว
ได้เลยปักเอาปัก
มามา
ล้อมันลุก
ลุมลุมลุมเราหมาหมู่
ปักยาเดี๋ยวเพื่อนกูแต่หมาบู
หมาหมูตีกูเข้าได้แค่นี้เหรอ
โอ้โหดูมึงพูด
ไปไปปีไปกันไปไงกัน มันบินกลับมาเป็นนกเลยดูดู
เฮ้ย
ไก่
ให้กูหยิบมัวก่อน
สู้ข้าเหรอ
ว่า this is Sparta
กูสู้เลือดเต็มติดชิบหายเลยดูดิเลือดโคตรเยอะเลย
จึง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 
ลวกลวกอุ้ยไม่รู้
ล่วงนี่ล่วงล่วง
จะลวกไป
เฮ้ยมันไม่ล่วง
ลวก
ล่วงยัง
ลุ้นเลยจะตาย
ลบบัฟลบบัฟ
ปักเอามันปักกูแช่มาแล้วโอ้แช่ไม่ได้เหี้ยอยู่โอ้โห
ว้าเสื้อกูหลุดหมดแล้ว
เด็กกี่ข้าง
เฮ้ยหยิบไปก่อนหยิบอะไรได้ใส่ไปก่อน
อ๋อนี่มันบอกให้เลือกไง
มามาไอบีไอเซนโต
ไอ้ปักเลือกด้วยไอ้ปักยาแดง
เฮ้ยมึงดูกูเหลือแต่บ็อกเซอร์ตัวเดียว
ที่เบียร์มันพลิกไอ้สัส
บอกแล้วมันลงเลย
มาดูคำนับให้มันเลย
กลับไม่ได้วันนี้ไป
โอเค